สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะขอไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ หกดาบ หกดาบจริงๆมันเป็นไพ่ที่คุณกำลังมุ่งไปหาเส้นทางที่ดีกว่านะ ดูดิพายเรือออกไปมุ่งไปหาสิ่งที่ดีกว่านะคะ มีความรู้สึกที่อยากมุ่งไปหาในสิ่งที่ดีกว่าหรือพลังงานตอนนี้มี energy ในการที่แบบว่า ต้องหาสิ่งที่ดีกว่านี้ ในความสัมพันธ์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเจออะไรกันบ้างชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ The Empress ค่ะตอนนี้ถ้าคุณอกหักเสียใจมาหรือว่าจบความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเห็นไหม The Death บางท่านคุยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยถ้าคุณจบความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณเป็นดั่ง The Empress และ The World คุณได้เดินทางออกมาแล้วจากความสัมพันธ์ที่มันแย่และ toxic และทำให้คุณ เสียใจทุกข์ระทม เห็นไหมพลังงานของคุณคือการเดินออกมานะคะแต่ว่าสถานการณ์ของพวกคุณยังทรงๆอยู่ใช่ไหมมันมีภาวะของการที่คุณจะต้องสองจิตสองใจเพราะอะไรดูให้เพราะอะไร เขาเองนั่นแหละค่ะ เพราะตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ นะคะไพ่ Justice มันถ้าคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลเขาเองค่ะเป็นคนที่ยังไม่ยอมห่างไปไหนหายไปไหนพยายามดึงดึงรั้งๆคุณเอาไว้อยู่ในสถานการณ์นี้ไพ่ The Magician แล้วก็ Justice นะคะ สองเหรียญละหองละแหงค่ะแต่ไม่อยากเลิกลายังไม่อยากห่างหายจากคุณไป ตอนนี้ใจคุณเด็ดมากอ่ะ ใจคุณเด็ดมากคุณชัดเจนมากเลยว่าถ้าจะกลับมาแล้วถ้าจะทำให้เหนื่อยแล้วมีปัญหาแบบเหมือนเดิมอีกแบบที่คุณไม่พอใจอีกเป็นปัญหาที่คุณไม่พอใจกระทันหันอีก ให้เขาต้องกลับมาด้วย เหรียญ กลับมาด้วย เอาง่ายว่ากลับมา เขาจะต้องกลับมาด้วยในสิ่งที่คุณ กลับมาด้วยแบบรูปธรรมนามธรรมอ่ะ จะบอกว่ากลับมาด้วยเงินมันก็ไม่ขนาดนั้นหมายถึงว่าเขาต้องกลับมาด้วยแบบชัดเจนอ่ะชัดเจนเลย เอาในต้องกลับมาในสิ่งที่แบบว่าคุณต้องการเลยอ่ะคุณต้องการอะไรอ่ะถ้าอยากกลับมาใช่ไหมก็ต้องกลับมาด้วยสิ่งนั้นอ่ะไม่งั้นไม่ยอมนะคะอย่างนี้เลย เด็ดขาดเด็ดขาดThe Devil มันถ้าคุยชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ เรื่องของอารมณ์คือตอนนี้แบบ ไม่ได้เห็นไหม ไม่ได้เลยคือไม่ยอมเลยค่ะแข็งมาก6เหรียญต้องกลับมาในสิ่งที่คุณอยากได้เท่านั้นในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ อ่ะ ทุกอย่างเป็นการอาจสลับกันได้นะตัวคุณก็อาจจะเป็นคนที่ โดนใครคนนึงปฏิเสธความรักไปแบบกระทันหันแต่ไพ่ก็ขึ้นมาว่า เขาเองก็เหมือนเล่นขายของปฏิเสธความรักคุณไปแล้วก็กลับมาเองเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ The Emperor ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ The Hangman แล้วก็8ไม้เท้า เขายังต้องการคุณอยู่นะเขามองว่าคุณกับเขามีอะไรบางอย่างหรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ยังจะต้องไปกันต่อ อย่างเรื่องผลประโยชน์ก็ได้เรื่องของเหตุและผลอะไรบางอย่างที่เป็นเหตุผลส่วนตัวของเขาเขามองว่าคุณกับเขายังต้องไปกันต่อนะคะแล้วเขาคิดว่าจะต้องเจรจาเพื่อที่จะ ไปกับคุณได้ต่อเรื่อยๆนะคะไพ่ Knight of Swords มีเกณฑ์ที่ใครมีคนอื่นด้วยใช่ไหมทุกอย่างการอาจสลับกันได้ตัวคุณอาจจะมีคนอื่นเป็นเหตุผลนี้ นะคะตัวเขาก็อาจจะมีคนอื่นด้วยตัวเขาเองไม่รู้ว่าจะต้องไปในทิศทางไหนแต่เขารู้แค่ว่าเขามีคนอื่นเข้ามาแต่ว่าเขาเองก็ยังอยากมีคุณเก็บเอาไว้ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า พฤษภคุณไป ถ้าคุณเป็นคนที่ไปทำอะไรเขาเอาไว้อะนะ คือตัวเขาเองเหมือนถ้าคุณเป็นคนที่ไปทำอะไรเขานะอันนี้ถ้าเป็นชาวสองที่โดนทำร้ายอะนะ เขามองว่าตัวเขาเองไปไม่ถูกเหมือนกันเขาก็รู้แค่ว่าเขาก็คงทำได้แค่อยู่ตรงนี้เพราะใจเขาก็ไปห่างจากคุณไม่ได้ เขารู้ตัวเองว่าตัวเองเป็น ส่วนเกินของความสัมพันธ์นี้แต่เขาก็เหมือนอยากพยายามและอดทนอยากจะไปต่อนะ แต่ในขณะเดียวกันถ้ากลับกันพฤษภเองคุณก็อยากทำอะไรให้มันถูกต้องใช่ไหมก็อยากเขาไปหาสิ่งที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะแป้งจะพยายามอ่านให้กว้างที่สุดนี่เป็นการอ่านสลับกันได้ไงนะอย่างที่บอกทีนี้มาดูว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Queen of Pentacles The Strength ค่ะ ถ้าจบไปแล้วห่างกันไปแล้วบางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเขากลับมาแน่ The High Priestess เขากลับมาแน่ The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกลับมาแน่แล้วกลับมาในที่นี้นะบอกเลยว่าเป็นการกลับมาแบบ ยังเป็นรักซ้อนอยู่ เรื่องนี้ยังไม่เคลียร์ ในกรณีบางท่านบางคน นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะไม่มีแบบแผนอะไรเลยของการกลับมา Hierophant บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ ไม่มีสถานะไม่มี status ไม่มีคำตอบของความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น แต่ไพ่บอกว่าคุณจะไม่แคร์เขาแล้วจะปล่อยผ่านเลย ไม่แคร์นะแต่ใจก็ยังแบบมาอีกปะยังจะมาอีกไหมคือใจยังแอบมีหวังนิดๆแต่ในเรื่องของสถานการณ์คุณไม่แคร์แล้ว แล้วเขาจะส่องคุณคุณจะส่องเขา จะอยู่ในโหมดที่แบบว่า ไม่เอาแล้วฉันจะรักษาศีลธรรมฉันจะหรือว่าง่ายๆฉันจะไม่ยอมทำให้ตัวเองเจ็บอีกต่อไป คือการกลับมาของเขาอาจจะเป็นการกลับมาแล้วคุณไม่มีปฏิกิริยาไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับอะไรกับเขาเขาก็จะเงียบๆถอยๆไปแต่ก็ยังมาส่องมาพยายามแบบ แสดงอะไรบางอย่างให้เห็นว่าแบบเอ้ยยังอยู่ตรงนี้นะแต่คุณเองจะเงียบๆเหมือนกันแล้วจะแบบไม่โอเคไม่ถูกต้องจะไม่ทำผิด นะคะประมาณนี้นี่คือสถานการณ์ในปักนี้นะ อ่ะดูเรื่องการงานค่ะการงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ The Moon ค่ะบางท่านคุยชาวไม่ใช่สิ การงานสิสองเหรียญไอ้สองดาบอีก แล้วก็สามถ้วย พฤษภบางท่านเรื่องงานคุณอยู่ในภาวะที่เครียดนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะ บางคนอยู่ในภาวะที่ชีวิตแบบมีงานเข้ามา ถ้าคุณตกงานอยู่ในช่วงโควิดนี้อ่ะมีงานเข้ามาแต่ตัวคุณรู้สึกว่ามัน ไม่ถูก กับความเป็นเราเลยอ่ะ ไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันโดดเด่นในเรื่องของคนที่ทำงานเป็นจ็อบมากกว่าพฤษภในช่วงนี้ ส่วนคนที่ตกงานอยู่คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบ ไม่อยากทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดและทำไม่ได้นะคะ แต่จะมีงานเข้ามา แต่อยู่ที่คุณจะพิจารณานะคะ แล้วก็แต่โดดเด่นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์มากกว่าพฤษภ ถ้าใครทำงานฟรีแลนซ์มันมีเกณฑ์ที่แบบเอ้ยงานนี้ไปได้ดี นะคะ งานนี้จะไปได้ดีนะ ทีนี้มาดูกันต่อเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะไพ่ Temperance และ The Sun Queen of Swords โอเค หาเงินยาก แต่หาเงินได้ ใช้คำนี้เนาะ หาเงินยากแต่หาเงินได้ค่ะ หาเงินยากแต่หาเงินได้ คุณมีพลังงานของการ balance การเงินนี้ได้อยู่ นะคะ แต่ว่าบางทีคุณอาจจะใช้เงินไปด้วยของ จังหวะของอารมณ์ที่ใจร้อนที่แบบซื้ออะไรบางอย่าง พฤษภคุณเพิ่งซื้ออะไรบางอย่าง และอยากซื้ออะไรของใหญ่ๆบางอย่างปะ มีเกณฑ์ที่คุณจะซื้อของอะไรบางอย่างนะ แล้วเงินหายไปพึบเลย แต่ว่าไพ่ The Sun ก็ยังมาอยู่ ก็แปลว่า เงินหายไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมานะคะTemperance มาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของครั้งนี้ของการที่คุณจะใช้เงินก้อนนี้ไปอ่ะ คุณเป็นคนกำหนดเองด้วยว่าคุณจะใช้ แต่มันยังหาได้อยู่ไง ยังหาเงินได้อยู่ไง หายากนะ แต่ยังหาได้ ทำไมหายาก Queen of Swords ไง ราชินีถือดาบนะคะ หายากแต่ว่าหาได้ ไพ่แนะนำเรื่องการที่อย่าไปยึดติดในการแบบหาเงินในรูปแบบเดิมๆ คุณต้องหาเงินในรูปแบบใหม่ๆ กับการทำงานก็เช่นเดียวกัน ต้องยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่น ทีนี้มาดูคนโสดค่ะ พฤษภ Don't back down แปลว่าคนที่ ชัดเจนมากเลย Stand up for you what you believe คุณต้องลุกขึ้นมาเชื่อใน ความเชื่อของตัวเองอ่ะ คุณมีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณต้องเชื่อแบบนั้น คุณต้องเชื่อแบบนั้นนะคะ ไพ่ Queen of Cups เป็นราชินีที่ถือถ้วยที่ มีอารมณ์ที่แบบซ่อนเร้น มีอารมณ์ที่แบบ ไม่นิ่งมีอารมณ์ที่สามารถแบบ ภาวะของการแบบเปลี่ยนแปลงได้อยู่เรื่อยๆถ้าแบบ คุณไปอ่อนไหวง่ายใช้คำนี้เนาะ ไพ่แนะนำเรื่องคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็จงเชื่อในประสบการณ์ดีและร้ายที่คุณชั่งน้ำหนักมาแล้วว่าอะไรดีกับคุณอะไรร้ายกับคุณ และต้องเชื่อในความเชื่อของตัวเองในจุดๆนั้นนะคะแต่อย่าเชื่อในทางที่ผิดนะอย่างที่บอกว่ามันต้องเชื่อในทางที่ถูกต้อง นะคะส่วนจะมีใครเข้ามาไหมในช่วงนี้ คุณต้อง move on จากสิ่งเก่าให้ได้ก่อนค่ะคนใหม่ที่เข้ามาก็ยังไม่มีผลอะไรกับคุณตอนนี้อยู่ดี นะคะ สถานะไม่ชัดเจน ยังไม่มีอะไรคืบหน้าของความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีอะไรที่หวือหวาในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ที่จะแนะนำก็คือว่ายิ่งดิ้นไปยิ่งเจ็บปวดนะคะเนี่ย8ดาบเห็นไหม ยิ่งเหนื่อยไปยิ่งคิดไปอะไรไปยิ่งเจ็บปวดยิ่งท้อเองเราต้องอยู่ ในภาวะที่แบบ เป็น Knight of Pentacles เนี่ยก็คือราชาไม่ใช่ราชาสิอัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญก็คือ ถือเขาเอาไว้ดูความสัมพันธ์ไปดิ มันจะเป็นในรูปแบบไหนถ้ายิ่งเราไปดิ้นรนไป พยายามเอ๊ะทำไมเขาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ในเมื่อเขาไม่ได้คิดอะไรแล้วเราปวดหัวอยู่คนเดียวอ่ะมันก็ไม่คู่ควรที่เราต้องไปคิดอะไรแบบนั้นถูกไหมเราปวดหัวเองอยู่เปล่าๆนะคะยังไงหมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะมันยากกับการทำได้แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทีนี้มาดูกันต่อ คนมีคู่อ่ะ บางคนมีปัญหากับเรื่องญาติพี่น้องของฝั่งแฟนด้วยหรือเปล่า นะคะลองมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงของแฟนกับคนใกล้ตัวเขาอะไรอย่างนี้นะคะช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงแล้วก็อย่าแบกทุกอย่างไว้กับตัวเองทั้งหมดนะคะคุณต้องผ่อนคลายบ้างนะคะโอ้อยู่ในภาวะที่รักตัวเองกันเนาะช่วงนี้แบบต่างคนต่าง อยู่ในพื้นที่ของตัวเองใช่ไหมสี่เหรียญ นะคะ ถือถ้วยถือเหรียญกันมาทั้งนั้นเลย คำแนะนำไพ่บอกว่า เหรียญเยอะมากเลยอ่ะ เข้าใจแหละ คุณ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ตอนนี้คือเหมือนลักษณะที่ว่า เธอให้ใจฉันฉันให้ใจเธอเนาะประมาณนี้ใช่ไหม ประมาณนี้คือเหมือนกับประมาณว่าสถานการณ์ของคุณคือ คุณเองก็รักตัวเองนะเขาเองก็รักตัวเองเหมือนกัน คือ ไพ่คงไม่มีอะไรแนะนำอ่ะเพราะว่าสถานการณ์นี้มันบอกออกมาแล้วสำหรับคนมีคู่ก็คือว่า คุณ เขาทำอะไรให้กับคุณคุณก็ทำอะไรให้กับเขา ไม่มีการล้ำเส้นกัน แล้วถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรให้กับคุณคุณก็ไม่ทำอะไรให้กับเขาแฟร์ๆหับ ไม่มีอะไรจะแนะนำนะ ไพ่ Mother of Us เป็นประมาณว่า พวกคุณเข้าใจถึงความสัมพันธ์ตรงนี้ดีแหละว่ามันต้องใช้ทั้งเหตุและผล เพื่อประคับประคองกันต่อไปได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ โอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะก็ประมาณนี้ทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ